ครบเครื่องเรื่องไอที
สวัสดีครับ พบกับเราแล้วนะครับกับครบเครื่องเรื่อง ไอ ที นะครับ ก็ อี พี สองนะครับที่เราได้ทำกันไปคราวที่แล้วนะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับ ตัวระบบ Firebase นะครับในการบันทึกข้อมูลนะครับเพื่อที่จะลง Firebase นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มี อีก Workshop หนึ่งนะครับที่จะมาสอนนะครับ เกี่ยวกับการทำระบบ ติดต่อเรานะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับ Contact Us นะครับ บันทึกข้อมูลลง Firebase นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาเข้าหน้า Firebase กันก่อนนะครับ ตัวเดิมที่เราสมัครไว้คราวที่แล้วนะครับ ก็ไปเปิดในเว็บของ Firebase นะครับ อ่าแล้วก็ ตัวนี้คือ Real Time Database นะครับ เดี๋ยวเราจะบันทึกแล้วก็เก็บลงมาไว้ตรงนี้นะครับอ่า ตรงนี้ก็จะมีของคราวที่แล้วนะครับ ก็ ที่เราทดสอบไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็ บันทึกข้อมูลนะครับลงมาในนี้นะครับทำยังไงนะครับ อ่า อันนี้เราจะย่อหน้าต่างลงไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ วี เอส Code เหมือนเดิมนะครับ ใช้ วี เอส Code ในการทดสอบนะครับ เดี๋ยวรอ วี เอส Code โหลดแป๊บหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นไฟล์เดิมของเราคราวที่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปสร้างไฟล์ใหม่นะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ชื่อว่า contact us นะครับ .html แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะครับ ทำไมช้าจังเลย อ่า มาละนะครับ พอเราได้นะครับ ตัวไฟล์ blank นะครับ ว่างๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างนะครับตัว เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เอช ที เอ็ม แอล อ่า เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้โครงสร้างนะครับ โครงสร้างของ เอช ที เอ็ม แอล มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะวางโครงสร้างนะครับ อ่า ติดต่อเราแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะวางแท็กแบบนี้นะครับ ให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อ่า สไตล์นะครับ แล้วก็เปิดสไตล์แล้วก็ปิดสไตล์ อันนี้เป็นส่วนของ ซี เอส เอส นะครับ อ่า แบบนี้เราวางไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของ body นะครับ เดี๋ยวเราจะวางแท็กของ script นะครับ เป็นส่วนของ Java นะครับ อ่า วางไว้แบบนี้ เราเราวางไว้แบบนี้ก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าในส่วนของระบบเราเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับถูกไหม S C R I P T Enter ลงไปแบบนี้นะครับ โครงสร้างก็จะมีอยู่ในส่วนของ head นะครับ แล้วก็ในส่วนของ style ส่วนของ body นะครับ ก็จะมีในส่วนของฟอร์มที่เราจะวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของสคริปต์เราจะวางไว้ตรงนี้นะฮะ อ่า โอเค เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเซฟ อ่า ส่วนของ body เนี่ย ผมจะวางไว้แบบนี้ก่อน อ่า เอช หนึ่ง แล้วก็ติดต่อเรา อ่า แบบนี้นะครับ ให้มันขึ้นว่า ติดต่อเราก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะลองเซฟนะครับ แล้วก็ลอง test ดูก่อนอ่า มาแล้ว go to อ่ามาละ ทีนี้ อันนี้เป็นตัวเดิมนะครับ เพราะมันคือไฟล์ index นะฮะมันก็จะขึ้นตัวนี้ก่อน ทีนี้ตัวที่เราสร้างใหม่มันคือ contact us dot html อ่า ปุ๊บนี่นะครับ ติดต่อเราก็จะขึ้นละ ทีนี้นะครับ ตัวที่เราจะวางนะครับ ก็จะมีดูสไตล์ body script นะครับ เดี๋ยวผมจะวางโค้ดตัวสมบูรณ์นะครับ ไว้ด้านด้านล่าง description ให้ด้วยนะครับอ่าหรือท่านจะเอาต้นฉบับนะครับ ตัวโค้ดที่ผมส่งให้เนี่ยทำตามที่ผมทำตรงนี้ก็ได้นะครับอ่า เดี๋ยวเราย่อหน้าต่างลงไปก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ แนบให้นะฮะ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ถ้าท่านได้ ไฟล์ตัวต้นฉบับนี้ไปนะครับ สิ่งที่ ท่าน จะ เข้าใจง่ายนะครับ ให้ทำแบบนี้นะฮะ ส่วนของสไตล์นะครับ คือส่วนนี้นะครับ เราก็เทียบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตั้งแต่พวกฟอนต์นะครับ ลงมา เอช สอง Color อันนี้ส่วนของฟอร์ม Label Input นะครับ ไล่ลงมาจนถึง Button Hover นะครับ ก็ใช้วิธีอย่างนี้นะครับ Copy นะครับ ในส่วนของ ซี เอส เอส Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เข้าไปตรงนี้ นะครับ แบบนี้ก่อน จากนั้นนะครับ ในส่วนของ body ท่านก็เลื่อนลงมานะครับ body นี้ อ่า ผมใช้ คลาสเป็น เอช สอง อ่า แล้วก็เปลี่ยนคลาสเพราะว่า คลาสที่เรากำหนดตรงนี้นะครับ ใน ซี เอส เอส เนี่ย นี่ มันคือ เอช สอง ก็คือคลาสของมันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูก่อน เอช สอง อ่า ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เซฟ อ่า เดี๋ยวผมลองเซฟก่อนนะฮะ ลอง Ctrl S นี่ นะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงกึ่งกลางแล้วนะครับ อ่า ทีนี้เราวางต่อนะครับ ในส่วนของ body นะครับ body ก็คือส่วนนี้ มันก็จะมีฟอร์ม เห็นไหมฮะ เปิดฟอร์ม ปิดฟอร์ม นะครับ อ่า ผมก็ทำการ copy นะครับ จริงๆ ถ้าเราพิมพ์เองก็ได้นะครับ มันก็จะ ส่วนนี้นะครับ อ่า เราวางลงไปก่อนปุ๊บ Ctrl V อันนี้ในส่วนของ Input นะครับ ของ Input ก็จะประกอบไปด้วยชื่อ อีเมล หัวข้อ แล้วก็ข้อความ แล้วก็ปุ่มนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ อันนี้ส่วนของ body นะครับ จากนั้นนะครับอ่าพอส่วนของ body เสร็จปุ๊บอ่าอันนี้ผมก็จะเคาะขึ้นไป อ่าส่วน body เสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นอ่าเหลือส่วนของสคริปต์ อ่าส่วนของสคริปต์ เราก็ทำการ Copy นะครับ Copy มาก่อน ปึ๊บ ส่วนของสคริปต์เนี่ยมันจะเป็นส่วนในการ สั่งการนะครับหรือตัว manage control นะครับให้ นำข้อมูลที่เรากรอกจาก input เนี่ยนะครับ ส่งไปบันทึกลง Firebase นะครับก็คือตัว control หัวใจหลักจะอยู่ที่ ตัว javascript นะครับ อพอเราวางเสร็จแบบนี้นะครับเทียบเทียบเลยนะครับตามตัวอย่างแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปิด นะครับ ปิดในส่วนของ ตัว Notepad ไป นะครับ จากนั้นนะครับ ตัว สคริปต์เนี่ย มันจะมีนี้นะครับนี่ตัว Firebase ที่เราจะต้องเอามาวางนะครับ ส่วนอื่นใช้เหมือนกันนะครับกับ ใน อี พี สองนะครับคล้ายๆกันเลย นะฮะ จะแตกจะแตกต่างกันก็คือส่วนของ Input นะครับ เมื่อมีการเพิ่ม Input สังเกตนะครับจะมีหัวข้อก็คือ subject นะครับ message นะครับที่เพิ่มมาจากคราวที่แล้วนะฮะ จากนั้นนะครับให้มาดูตรงนี้ ฟอร์มที่ บันทึก นะครับ แล้วก็จะมี ตัว ค่าตัวแปรนะครับของ ไอ ดี input ที่เรา จะเพิ่มขึ้นมานะครับมีกี่ input เราก็มาต้องมามาเพิ่มตรงนี้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นตารางนะครับ database database ที่เราจะต้องให้มันไปสร้างใน Firebase นะครับก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อมีการบันทึกเสร็จปุ๊บ เราก็จับค่าด้านบนนี้ นะครับ พุทลงไป แต่ละค่าแต่ละค่านะครับเพื่อที่จะ นำไป ลง Firebase นะครับ แล้วก็เมื่อทำงานเสร็จปุ๊บ นะครับเราก็สั่งให้มันมี Switch alert หรือใส่เป็น alert ไปก่อนนะครับ แล้วก็ form dot reset นะครับ ถ้ามันผิดพลาดก็ มีข้อความผิดพลาดอย่างเงี้ยครับหรือเชื่อมต่อไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับพอเราวางแบบนี้เสร็จทำไงต่อนะครับ ก็ ถ้าเรามีโปรเจกต์เดิมของคราวที่แล้วนะครับ เราก็มาเอาค่า config เดิมนะครับ Copy ตรงนี้ไปใช้ร่วมกันได้นะครับ สมัครแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้ร่วมกันได้เลยนะครับอ่าแล้วก็นำมาวางตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูไปดูหน้าตามันก่อน อ่า save as นี่เราก็จะได้หน้าฟอร์มแบบนี้นะครับ เป็นแค่ ซี เอส นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังบันทึกข้อมูลไม่ลงนะครับเดี๋ยวลองบันทึก มันจะบันทึกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ค่า config เนาะ อ่าพอบันทึกอ่ามันมันเคลียร์นะ แต่ว่า Firebase เรายังไม่ไม่ทำงานนะครับ ทีนี้นะครับ พอเรา วางค่า config ของเราลงไปนะครับอ่า อ่าแบบนี้นะครับ ค่าเดิมนะครับ หรือนะครับ ถ้าเราไม่มีค่าเดิมก็กลับมาที่ Firebase ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ก็ไปที่เหมือนเดิมนะฮะ Project Setting นะฮะ จากนั้นก็มาเลื่อนเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ Config ใช้ค่านี้นะครับ ในการบันทึก หรือว่า Copy มา แล้วก็มาแทนค่าตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราลองบันอ่าลองเซฟ แล้วเดี๋ยวเราจะลองกรอกข้อมูลนะครับ สังเกตนะครับ ตรง Database ตารางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะต้องไปสร้างให้เรานะครับ ชื่อว่า Contact Message นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราลองกรอก ข้อมูลลงไปก่อน ทดสอบ อีเมล t at t dot com นะครับ หัวข้อก็ทดสอบนะทดสอบส่ง ข้อความ แบบนี้นะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วเราจะลอง กดส่งข้อความนะครับ อ่า ตรงนี้มันเคลียร์ฟอร์มให้เราละนะครับ ลงไหม เดี๋ยวเราลองไปดูก่อน อ่ายังไม่ลง เดี๋ยวนั้นดูก่อนมัน ผิดพลาดอะไรตรงไหน อ๋อ เดี๋ยวผมลอง refresh ก่อน เพราะว่าตะกี้เราใส่ค่าแล้วก็ไม่ได้ refresh หรือเปล่า เดี๋ยวลองลองลองดูก่อน ทดสอบ เดี๋ยวไล่ก่อนมันผิดตรงไหน ตัวโค้ด อ๋อ ไทยโมดูล อ่ะ Form ไอ ดี อ่ะ submit อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกรอกใหม่นะครับ อ่า อันนี้น่าจะได้ละนะครับ นี่มาแล้วนะครับ นี่ ขึ้นละนะครับอ่าเดี๋ยวลองกรอกอีกอันนึงนะครับ อ่า ตัวสคริปต์นะครับ สิ่งที่เราลืมไปก็คือ type type module นะครับ ต้องใส่ นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับ อ่า อ่าก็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 แบบนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึก ปุ๊บนะลองมาดูในฐานข้อมูลต่อ นี่นะครับ มันก็จะบันทึกลง Firebase ละนะครับ อ่า ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการ ทำฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ เป็นฟอร์มติดต่อเรานะครับ แล้วก็ บันทึกนะครับลง Firebase นะครับอ่า เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ get data นะครับอ่าการดึงข้อมูลจากที่เราบันทึก นะครับ นำมาสร้างเป็น data table นะครับนำเป็นตารางนะครับ เพื่อเป็นการให้เราได้รู้ว่าอ่า มีการกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บ เราจะดึงข้อมูลมายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ